สวัสดีครับ นี่คือรายการครูป้อวิทย์คิดสนุกนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูป้อพามาดูดาวตอนกลางวันครับ มันจะเจอไหมบ้าไปแล้วอ้าวดูดูดู วันนี้เราจะมาดูดาวอะไรกันครับ
ค้างคาว
ค้างคาวนะครับค้างคาวนะครับ ในคืนนี้จะอยู่ที่ 45 องศา
เฮ้ยถ่ายติดไอวันด้วยอะถ่ายติดไอวันด้วยอะ
เออ สูงขึ้นไปนะ มุมเงย 45 มุมทิศอยู่ที่ประมาณ 300 กลางๆ 340 โอ้โหหายังไงวะนะ340 อ่ะ หามุมทิศ340 ก่อนลูก อ่าตั้งแผนที่ครับ มามามามองใกล้ๆมาใกล้ๆ
ใกล้ๆดิใกล้ๆใกล้
นี่340 เห็นไหมกูจะหมุนให้ดู
คุณไปเปิดเลย ทำไมของครูป้อมันหมุน
นี่สามร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบนะ แล้วเราก็ต้องเอาตรงนี้ให้ตรง
ไปไปไปหมุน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 
สามร้อยสี่สิบ นี่ไม่ไม่ต้องหมุนมากครับ นี่อยู่ตรงนี้ นี่เจอแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ชี้ไปชี้ไปไปโอ
ขึ้นไปเท่าไหร่นะ สี่สิบห้าสี่สิบห้าทำยังไง
้
เอากำบ้านสี่กับปั้น
เชียร์
กลับบ้านสี่กับบ้านกลับ
หรือว่าอะไรวะ
ห้าทำยังไงห้าทำยังไง
สี่ห้ากับปั้น
ห้าทำยังไง
สามสามนิ้วสาม
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้กี่องศา
ห้าสิบ
ห้าสี่กำปั้นกับสามนิ้ว อ่าลองดู ตรงนี้นะหนึ่งสองสามสี่เอาสามนิ้วแตะขึ้นไป มองผ่านปึ๊บนี่ครับนี่คืนนี้นะครับ ตอนสองทุ่มเราจะเจอกับดาวค้างคาว
ดาวพุธ
ดาวพุธอะไรแล้วดาวค้างคาวอยู่ตรงนี้
อยากเจอดาวไดโนเสาร์อ่ะ
เนี่ย แล้วเราจะเห็นไหม
เห็นเห็นแต่กลางคืนแต่
เอาหอยอยู่ดิหอยอยู่หอยอยู่
ตอนกลางคืนดูดูสว่างจ้าเลยเจอสว่างจ้าเลย
ตอนนี้ไม่เห็น อยากเห็นดาวไดโนเสาร์ก็อยาก
แบบจินตนาการมาก
ไม่กินเลย
จำไว้ไปดูที่บ้าน มันต้องเข้าค่ายจริงๆอ่ะ
เอามา
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
ไม่บา
ไม่บาย
ยเขาไม่ได้เล่นวิดีโอนี่หว่า